วันนี้นะคะพวงจ๋าเตรียมส่งมอบรถเป็น Isuzu X Series ปี 2015 นะจ๊ะหล่อๆเท่ๆเคสนี้บอกเลยว่าลูกค้ามีเครดิต 10 เดือน ไป ออกที่อื่นมาแท็กมา2 ครั้งนะจ๊ะ บอกว่าออกไม่ได้ ไม่มีปัญหาสำหรับพวงจ๋านะคะ ถ้าใครต้องการรถจริงๆ ถ้ามีใจพวงจ๋าจัดให้เลยจ้า
ครับวันนี้ก็จะส่งรถมอบรถให้ลูกค้าครับ เป็น isuzu ตัว X Series ครับ ตัวเตี้ยครับ แต่งหล่อๆแม็กสวย อย่างเท่ครับ เรื่องงามยามดีลูกค้ารับรถวันนี้แก้ว
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวงจ๋าได้ส่งมอบรถคันหล่อๆกันเลยทีเดียววันนี้นะคะ ลูกค้าเดินทางมาจากไหนเห็นรถได้จากช่องทางไหน เรามาทำการรู้จักลูกค้ากันเลยจ้า เดี๋ยวเชิญลูกค้าแนะนำตัวนิดหนึ่งนะคะ
ครับชื่อตั้มครับ
ค่ะ อันนี้ลูกค้าเห็นรถจากช่องทางไหนคะ
ทาง Facebook ครับ
ค่ะ คือ เห็นจากช่อง Facebook มาดูตัวจริง
ครับ
จ้าถูกใจจองทำสัญญาเลย
ครับผม
ค่ะเคสนี้ลูกค้าเคย เสียใจมาจากที่อื่นใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ครับ <laughs> ได้
ค่ะ เดี๋ยวเป็นยังไงเชิญเล่าให้ฟังนิดนึง
เป็นแล้วก็หาคนค้ำเพิ่มอีกไงครับ
ค่ะ
แต่ที่นี้ไม่ต้องเอาคนค้ำไงออกคนเดียวก็ได้
ออกคนเดียวได้เลย ก็คือเช็คเครดิตมาแล้ว2
ครับ
ครั้งด้วย
ครับ
ค่ะ ที่อื่นไม่ผ่านแต่มาหาเราจัดผ่านได้รับรถแล้ว อันนี้ลูกค้าออกรถใช้เอกสารเยอะไหมคะ
ได้
ไม่เยอะเนาะอันนี้ลูกค้าทำงานอยู่ที่บริษัท Not Eat ใช้แค่บัตรประชาชนกับสลิปเงินเดือนนะคะ สามารถออกรถได้เลยจ้า ทีมงานสายยกอีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกค้าขับมอเตอร์ไซค์มาจากอำเภอประโคนชัยมารับคันหล่อเลยจ้า โอ้ น่าเชิดกันเลย มัดกันนะจ๊ะยกแล้วก็มัดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลลูกค้ามีใจเราก็เต็มใจให้บริการจ้า เรียบร้อยนะคะกับการปล่อยรถช่วงเช้าวันนี้นะคะ เคสนี้เป็น Isuzu DMAX X Series ตัวเตี้ยปี 2015 นะคะ ลูกค้าเคยช้ำมาจากที่อื่นนะคะ ไปเช็คเครดิตมา2 ครั้งบอกว่าออกไม่ได้ไม่สามารถขอสินเชื่อได้ พอมากับเรานะจ๊ะทีมงานปกรณ์รถบ้านพวงจ๋าดันเข้าไปนะจ๊ะ ออกรถ0 บาทไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะฟรีดาวกันเลยทีเดียว ลูกค้าทำงานประจำอยู่ที่บริษัท North East นะคะอยู่ที่ประโคนชัย เอกสารชัดเจนไม่มีคำว่าหลุดว่าพลาดแน่นอนนะจ๊ะขนาดเกษตรกรใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเราสามารถให้ลูกค้าได้รถใช้นะจ๊ะที่รักจ๊ะใครที่หารถใช้งานอยู่นะจ๊ะทุกสาขาอาชีพที่ตรวจสอบได้ทักสอบถามเข้ามาได้เลยทางช่องเพจ Facebook หรือว่าจะเป็นช่อง TikTok หรือจะเป็นช่อง YouTube นะคะใจร้อนนะคะสายด่วนเข้ามา 0819679671 ยินดีให้คำปรึกษายินดีรับใช้ 24 ชั่วโมงจ้าปกรณ์รถบ้านออกรถง่ายๆตามใจลูกค้าจ้า ลืมไปนะจ๊ะที่รักจ๋าเคส Isuzu DMAX X Series คันเมื่อกี้นะคะลูกค้าได้รับแคมเปญพิเศษจากทางเรากันเลยทีเดียวผ่อนแบบไม่เสียดอกเบี้ยนะคะ12 เดือนนะจ๊ะ ผ่อนเพียง 7,400 กว่าบาทเท่านั้นจ้า โอ้อะไรกัน